โอ้ ไม่แรงอยู่ยากครับ โอ้ ปั่นเผาป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ จัดเต็ม จัดเต็มครับ สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ห้องผู้กองดำซิ่งดินด่วนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเป็นประจำเช่นเคยเหมือนเดิมครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องปัญหาและอุปสรรคของเถ้าแก่แม็กโครครับ ว่าสิมีปัญหาอุปสรรคหยังแหน่ อ่ะ เชิญรับชมรับฟังครับ โอ้ โอ้ อ้าว มีเสียตู้แล้วครับ โอ้ ตาย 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 อ้าว เอาอีกแล้วครับ เออ มันต้องอย่างนี้ครับ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อยครับ รถมันแรงอยู่ครับ เหยียบหน่อยครับ น่าจะไม่กล้าเหยียบ เหยียบเลยครับ รถมันแฮงอยู่ กะเอามากันต่อครับ กะการตลาดครับ เมื่อก่อนนี่ ทีมงานรถขนดินถมที่เนี่ย รับเหมาถมที่เนี่ย กะเว้ากันตรงๆนะครับเนาะ มันก็มีบ่กี่เจ้า มีบ่กี่เจ้า ที่เขาเห็นว่า เอ้า รถดินน่ะใส่แต่ทางหลัง ทางหน้านี่ว่าง อ่ะ มันก็แม่นคำผู้เฒ่าว่า คำเพิ่นว่าก็แม่น เพราะมันมีหน่อยเจ้า มันเฮ็ด สามารถเฮ็ดซั้นได้บ่ เฮ็ดได้ ราคาก็จะได้ราคาแหน่ ก็ลองมาเบิ่งซุมื้อนี้เด้อพี่น้อง ลองมาเบิ่งซุมื้อนี้ เถ้าแก่รับเหมาถมที่ มีทุกหมู่บ้าน หมู่บ้านละสองเจ้า สามเจ้า เจ้าลองเจ้าใส่ดินหน่อยเบิ่งติล่ะ ลองใส่ดินหน่อย บ่ได้งานครับ ถามว่าได้งานบ่ ก็ได้อยู่แหละ แต่มันก็สิคนบ่ค่อยจ้างอะนะครับ เขาก็ต้องเลือก เพราะว่าบ่แม่นเพิ่นว่าตัว ผมก็ต้องเลือกเถ้าแก่ใดที่ว่าราคาพอไปพอมา ใส่ดินเนี่ย เฮาเต็มกล่องอะครับ เต็มกล่อง ถ้าเฮาเฮ็ดดีปากต่อปากครับ โอ้ เถ้าแก่นี่ใส่ดินให้หลาย ราคาก็คุยได้ เฮาคุยเพิ่นก็ลดให้เฮา คนก็อยากจ้างนะครับพี่น้อง โอ้ย อย่าไปเอารถไอ้ของเถ้าแก่นั่นเด้อ ใส่หน่อยนะ เห็นบ่ครับ โอ้ย เอามาเท 100 เที่ยวก็อยู่ประมาณ 80 เที่ยวนี่ละ มันก็สิว่า เอาสู้เจ้านี่ราคาก็พอไปพอมาพอฟัง แต่เขาใส่ดินเต็มกล่องบัดเนี่ย ใส่ดินเต็มกล่อง แต่ว่าเอา 100 เที่ยวเนี่ย โอ้ย เอาเถ้าแก่นี่ 60 70 เที่ยวก็เต็มนะ ประหยัดกว่ากันหลาย เป็นซั่นนะครับพี่น้อง มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง กับการเว้าการจา โอ้ ซุมื้อนี้ต้องง้อลูกค้านะครับ โอ้ เถ้าแก่ก็เว้าหยาบๆเนาะ แต่กี้สมัยกี้ก็เว้าฟังบ่ได้บ่ล่ะพี่น้อง เว้าอยู่เทิงฟ้า แต่ซุมื้อนี้สิเฮ็ดแบบสมัยเก่า แม่เจ้าบ่ได้งานแล้ว ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ เฒ่าแก่บ๊อบหัวหน้าเฮานี่ก็ มาตรฐานครับรถร่วมก็หลาย แต่ว่าแต่คนว่าคนมาจ่ายนะครับรถสิมาแล่นมาร่วมเฮาเขาก็บ่อยากแล่นเด้ แต่เฒ่าแก่บ๊อบนี่ ก็ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับรถร่วมก็หลายอ่ะมาดูกันต่อครับ โอ้ อ้าว เอาเรียบร้อย วันดำปึ๊ด เออ รถไม่แรงอยู่ยากครับรถไม่แรงอยู่ยาก อ่ะมาบอกกันต่อครับ ปัญหาที่เขาก็พอคืออันที่เขาบอกไปเมื่อกี้แหละครับ คืออย่างรถมันหลาย รถหลายเขาก็ต้อง เฮ็ดจั่งใดเขาสิได้งาน ก็ต้องเพิ่ม อันดินให้เต็มกล้องครับดินใส่หน่อยก็ สิมีข้อเปรียบเทียบได้ อ่ะต่อมาครับ ต่อมา ปัญหาคือหยังบัดนี้ ปัญหาคือ แล่นตัดราคากันเองครับบัดเนี่ยตัดราคากันเอง เพราะงานมันก็ งานบ่หลายแต่รถมันหลายผู้ประกอบการหลายครับ เฒ่าแก่มันขึ้นมาหลาย ก็จังได๋บัดน่ะก็ต้องเฮ็ดจั่งใดสิได้งานก็ต้องวิ่งตัดกันเอง ก็ คู่แข่งมันหลายขึ้นครับ คู่แข่งหลายขึ้นนี่อีกปัญหาหนึ่ง ที่เราต้อง ปรับแผนกลยุทธ์ ให้เข้ากับ การตลาดณปัจจุบัน ก็สิมา แล่นราคาสูงนี่ก็บ่ได้งานก็เข้าใจเฒ่าแก่อยู่ครับ เฒ่าแก่ก็อยากได้ราคาสูงครับอยากได้ราคาให้รถร่วมรถดำก็อยากให้ได้ คันละ ว่า104 105 107พู้นล่ะครับ แต่ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นได้บ่เฮ็ดบ่ได้ครับหนึ่งเลยเขาก็สิบ่จ้างเพราะตัวเลือกมันหลาย ตัวเลือกมันหลาย ก็สิบ่ได้งานอ่ะดูต่อครับ โอ้นี่เนาะ120โอ้ใจขาดเลยครับ โอ้เสียตูดทุกคันใจขาดเลย โอ้ นี่แหละครับมันก็เปลืองน้ำมันทั้งที่แหละ โอ้ เอารอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้ตายตายตายพี่น้องเอ้ย อ้าว พอได้พอได้ อ่ะรถไถเข้ามา ปรับ ทางเคลิงทางไหม อ่ะต่อมาเขากลับมาเบ้าปัญหาอุปสรรคของต่อมาครับของอาชีพเฒ่าแก่รับเหมาถมที่ครับ เอาบอกไปแล้วคือ หนึ่งก็คือ ผู้ประกอบการธุรกิจเถ้าแก่ถมที่เนี่ย มีจำนวนเพิ่มขึ้น การปรับกลยุทธ์ สองก็คือ การให้ใส่ดินเต็มกล่องใส่หน่อยใส่หลายก็ต้องปรับแผนให้ใส่หลายปัญหาที่สอง มาปัญหาที่สามที่เถ้าแก่แมคโครเถ้าแก่ถมที่ต้องเจอครับ โกงค่าถมที่ครับโกงนายแล้วครับ โกง ตอนนี้กรณีที่เขามาไปรับจ้างถมที่ถมสาถมบ่อนะครับอยู่ทางอื่น ทางอื่นเขาบ่รู้จักคนนะครับบัดเนี่ยเขาต้องหานายหน้าเข้าไปหานายหน้า นายหน้าก็เป็นคนชักชวนเข้าไป เขาก็บ่รู้จักเด้ว่าเจ้าของที่เป็นไผจังใด เงินทองก็ นายหน้าเป็นคนประสานครับว่างานทุกอย่างมันขึ้นอยู่ในหน้าหมด สมมติรับงานมา แล้ว เฒ่าแก่ก็ เก็บเงินบ่ได้กับนายหน้านายหน้าเชิญเงินหนีอีก ก็ปวดหัวนะครับ เพราะเงินเฒ่าแก่ก็ต้องหมุนน้ำมันทุกมื้อ นี่ปัญหา ที่ต้องพบต้องพ้อกันกับอาชีพ เฒ่าแก่รถ ถมที่ครับเฒ่าแก่รถแมคโครรถดำครับ นี่ปัญหาข้อหนึ่งให้พี่น้องคิดดีๆว่า สิออก สิเป็นเฒ่าแก่รถนี่เขาต้องเจอปัญหาอีหยังแหน่บ่แม่นเอาแต่ข้อดีมาบอกกันครับเอาข้อ ที่เขาต้องพบพ้อในหน้างานอีหลีมาบอกกัน ถ้านายหน้าบ่ดีเก็บเงินบ่ได้เฒ่าแก่ก็ โอ้ปวดหัวครับเอาชมต่อครับ195ครับ ฮีโน่195โอ้ อ้าวเสียตูดครับเสียตูด โอ้รอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้ แรงยังเหลือครับ แรงยังเหลือ ก็ใส่ดินประมาณนี้แหละครับข้างหน้าก็ว่าให้ว่างครับ พออย่างที่ว่าไปเมื่อตอนต้นการตลาดครับใส่ดินหน่อยเพิ่นก็มาจ้างรถไถเข้ามาเคลียร์ลิงทางครับ เข้ามาเคลียร์ลิงทาง ว่าไปแล้ว3ข้อ ข้อที่3คือการ โดนโกงนี่แหละที่เขาเก็บเงินบ่ได้ ข้อที่4ครับมาบอกถึงข้อที่4ข้อที่4คืออย่างปัญหาคือหลายแท้ ปัญหาคือหลายแท้ที่เฮ็ดธุรกิจถมที่เนี่ย มันก็ต้องมีปัญหาครับบ่แม่นเฮาสิเอาแต่ข้อดีมาคุยกันครับเอาข้อเสียมาคุยกันครับ ปัญหาข้อที่4คือ เก็บเงินช้าครับ ส่วนที่เก็บได้ครับ นัดเฮา2 เดือน3 เดือน บางเที่ยก็เป็นเดือนนะพี่น้อง บ่แม่นว่าถมมื้อนี้ งานแล้ว 2-3 มื้อได้ บ่แม่นครับบางเจ้าเพิ่นนัดเฮานี่ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ เพราะว่ามันบ่แม่นเงินสด คือว่าเฮาเฮ็ดงานที่ได้เงินสดเลยเด้อครับ แต่ปัญหาคือน้ำมันเฮาต้องหมุนทุกมื้อครับ แมคโครจากการสอบถามเนี่ย แมคโครตัว 200 อะ เนี่ยตีไป 320L เนี่ยเติมมันยังหน่อยมีครับ มื้อละ 4,000 ครับ มื้อละ 4,000 เถ้าแก่ครับ รถไถแล้วครับ รถไถเอา อย่างตีเลขกลมๆครับ เอาจาก 500 เอา รถไถ 500 ละ เป็น 4,500 รถ 6 ล้อครับ รถ 6 ล้ออีกจากสี่คัน คันละพันกับ 4,000 8,000 9,000 แล้วครับ 8-9,000 แล้ว ไหนจะค่ากับข้าว ค่ากับน้ำที่เถ้าแก่ต้องแบกรับครับ ค่ากับข้าวเลี้ยงลูกน้อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องที่ของอะไร รถพัง รถเพ รถหยัง สิเบิกกับไผล่ะครับ ก็เบิกกับเถ้าแก่ล่ะครับ เบิกเถ้าแก่ เถ้าแก่ก็ต้อง support ครับ ต้องมีกำลัง support อีก นี่แหละคือปัญหาข้อที่ 4 ครับ เฮาสิหมุนเงินบ่ทัน เฮาต้องมีเงินสำรองครับ เฮาเอาข้อปัญหาอุปสรรคเข้ามาคุยกันครับ บ่แม่นเอาข้อดีมาคุยกัน ถามว่ามันมีข้อดีบ่ โอ้ คือเว้ามามีแต่ข้อเสียแท้ คือเห็นมีข้อดี ทุกอาชีพมันมีข้อดีครับ ข้อดีมันก็มีอยู่ครับ มันหาเงินง่ายครับ หาเงินง่าย ไปเฮ็ดแนวใดล่ะครับ แมคโครหาเงินมื้อกับหมื่นครับ มันหาเงินง่าย ยามหาได้ก็ได้ครับ ยามมันซ่อมอะครับ มันก็ได้ซ่อมคือกันครับ ก็ผมจะบ่เว้าข้อดีก็เอาเว้าข้อเสียให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องได้คุ้นได้คิดเบิ่งว่า สิออกรถสักคันนี่ เป็นเถ้าแก่นี่ มันยากมันง่ายลำบากส่ำใด อันนี้เว้าแต่เรื่องของรถเรื่องลานะครับ มานี่ผมยังมาเว้าเรื่องการบริหารจัดการเวลานะครับ บัดนี้ เถ้าแก่ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ ต่อมาครับ ต่อมา เดี๋ยว ถ้าได้เว้ากับเปิดประเด็นก็ได้เว้าเลยครับ เถ้าแก่ต้องไปในปัญหาข้อที่ 5 คือหยัง เถ้าแก่ต้องวิ่งน้ำมันแล้วครับ วิ่งน้ำมัน วิ่งน้ำมันคือที่นี่หมายหยัง ก็ต้อง ก็เว้าภาษาบ้านเฮาก็ไปซื้อน้ำมันแล้วครับ ซื้อน้ำมัน แต่เช้าก็ต้องไปละ ไปซื้อน้ำมัน ถ้าเฮามีเครดิตก็ทำ connection กับปั๊มน้ำมันก็ดีไปครับ เฮาเงินออกเฮาค่อยไปจ่ายเพิ่น ถ้าผู้ใดมี connection กับทางปั๊มน้ำมันก็ดี วิ่งน้ำมัน ถ้าเฮาบ่มี connection ครับ ก็ต้องควักเงินสดละพี่น้อง ควักเงินสดนั่นแหละที่ผมว่าเฮาต้องมีทุนสำรองครับ ควักเงินสด สิ่งเฮาต้องเตรียมนี่ก็นี่คือปัญหาที่เฮาต้องพบพ้อครับ วิ่งน้ำมันเสร็จ ตอนเช้าครับ เอาต้องมาเติมมาแล้วครับ เอามาให้ลูกน้องแต่เช้า ปัญหาต่อมาคือหยังครับ มันก็ต้องมีวิ่ง อ่ะ ต่อครับ โอ้โห 115 ครับ NPR 115 ครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ไอ้นิสสันเซ็นเตอร์ครับ โอ้ แต่ผมมานั่งเบิ่งอยู่เนี่ยเสียตู้ทุกคันครับ ไหวไหวน้องแอนไหวไหม ไม่ไหวครับ ใจขาดกำลังพี่น้องว่าไหว รถไถแล้วครับ โอ้ นี่แหละครับ งานหน้าฝนดินมันหนืดๆครับ อย่างที่เห็นแล้วครับ อย่าเปลืองน้ำมันแน่จักหน่อย อ่ะ มาต่อครับ การบริหาร แล้วครับ ก็คือปัญหาคนขับ เสียหาคนเก่งฝีมือ ดูแลรถดี ถามว่าผู้ใดขับก็ได้แมคโครน่ะ ขับแล้วก็ต้องดูแลรถพร้อมครับ อาจจระบี เบิ่งรถเช็ครถเป็น ก็ต้องปัญหาคือต้องเอาใจเขาครับ เอาใจเขาง้อเขาครับ ลูกน้องครับ ต้องง้อนะครับ บ่ง้อเนี่ยเขาโดดรถหนีนะ อ้าปากซอวอหาคนดียากครับ ปัญหาหลักเลยล่ะครับ คนขับแมคโครครับ คนขับแมคโครนี่ ค่อยง้อนี่ มาต่อครับ ปัญหาต่อมาคือ ที่บอกไปคือ นอกจากแล่นน้ำมันแล้วก็ต้องมีแล่นอะไหล่ครับ แล่นอะไหล่ ยามรถเพรถพัง เถ้าแก่ก็ต้องแล่นซื้ออะไหล่ครับ รถจอดแต่ละเที่ยวเนี่ย ลูกน้องโทรมาเนี่ยผวานะครับ เถ้าแก่ครับ โอ้ โทรมาหยังน้อ ก็ต้องรถเพรถพังแล้วครับ ก็ต้องแล่นอะไหล่ อันนี้คือเว้าเรื่องข้อเสีย อุปสรรค อีกด้านหนึ่งให้คนที่เล่น ที่จะเป็นเถ้าแก่ครับ ให้ตอนเตรียมรับอุปสรรคที่เขาต้องเจอครับ เจอแน่ๆครับ ลูกน้องโทรมาปวดหัวแหละครับ โทรมาไม่นอดีหรอกครับ บ่เบิกเงินก็รถเสียครับ อ่ะ ชมกันต่อครับ โอ้ เบิ่งอยู่นี่ ไม่แรงอยู่ยากครับ ไม่แรงอยู่ยาก เอา เสียตู้ครับ เอา โอ้ย เหลือเท่าไหร่เนาะ ค่าเที่ยวมื้อเนี่ย ไปนำค่าน้ำมันแล้ว ดินมันหนืดพี่น้องเอ้ย ดินมันหนืด เสียตู้ทุกคันน่ะ ต่อครับ กะผวาแล้วครับ ลูกน้องโทรมา มัวเบิกตังค์กะ รถเพรถพังละ ก็ต้องแล่นอะไหล่ โอ้ โซ่ที่บ่ตกวะนะ โอ้ กะนี่ปัญหา โอ้ เรียบร้อยครับ โซ่ตกแล้วพี่น้อง มันจะมืดแน่นะ ปรับหาแสงครับ เรียบร้อยแล้วครับ โซ่ตกครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับ ตัวนี้มีฮีโน่ 175 ครับ โอ้ สบายสบายครับ บ่เสียตู้เลยคันนี้ ต่อครับ ปัญหาต่อมาที่เถ้าแก่ต้องพบต้องพ้อคือ ความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกน้องเขาครับที่ขับแม็กโครครับ ปัญหาที่ต้องพ้อเลยคือ ในกรณีที่ว่ารถจอดบ่อเนี่ยลูกน้องถ้าลูกน้องบ่ซื่อบ่ตรงกับเถ้าแก่ครับ ถ้าลูกน้องเอารถไปรับจ็อบครับชั่วโมง2ชั่วโมงนี่ ตอนเถ้าแก่กลับบ้านแล้วหรือรถจอดบ่ยามมื้อแลงนะครับ เขาเอารถไปรับจ็อบเนี่ย นี่ปัญหาเถ้าแก่ที่ต้องเจอครับ ถ้าเป็นรถตัวใหม่ๆเนี่ยบ่มีปัญหาครับเปิดสตาร์ทเครื่องขึ้นปุ๊บ เถ้าแก่รู้เลยครับ ว่ารถสตาร์ทเครื่องมันคำนวณได้หมดครับตัวใหม่ครับคำนวณทั้ง ในโทรศัพท์ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนสตาร์ทเครื่องอัตราเชื้อเพลิงน้ำมันเหลือเท่าใดถ้าเป็นตัวใหม่บ่น่ามีปัญหาครับเถ้าแก่สามารถล็อกโทรศัพท์ได้ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆครับพี่น้องถ้ารุ่นเก่าๆก็ นี่แหละเป็นปัญหาที่เขาบ่รู้ครับ เขาก็ต้องมีเวลาให้กับลูกน้องครับ มีเวลาถ้าผู้ใดมีเวลาอยู่กับบ่อหน้างานเนี่ยก็ นี่ปัญหาที่ท่านต้องพบต้องพ้อครับ ท่านปล่อยให้ลูกน้องลุยงานเอง ท่านเจอนะครับปัญหานี้ครับ ลูกน้องรับจ็อบพิเศษครับ ชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นครับพี่น้องชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็ บ่รับหลายแล้วครับ หนึ่งเลยลูกน้องก็ เอางานรถเขาไปรับจ็อบการสึกหรอมีครับมีแน่การสึกหรอสอง เชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงคือน้ำมันเขาก็ต้องศูนย์เปล่า ปัญหาที่พ่อต่อมาครับปัญหาตัวดูเจ้าฟูโซ CM50 ครับเครื่องแรงครับมีปัญหาครับ หน้าตอนแรก ที่มารอบเมื่อกี้บ่น่าเหยียบบ่น่าเหยียบ ตอนนี้เหยียบไม่มีปัญหาครับ ปัญหาต่อมาครับที่เถ้าแก่ต้องพบพ้อคือ ลูกน้อง ลักน้ำมันครับลักดูดน้ำมัน เพราะว่าจะเป็น ธุรกิจอาชีพใดครับ บ่ว่าจะเป็นแลนหกล้อแลนรถล่องรถหยังภาษารถเขาเอิ้นว่าลักหมูนะครับนะ ก็นี่ปัญหาหนึ่ง ที่เถ้าแก่ต้องพบพ้อคือลูกน้องลักน้ำมัน แต่ผู้ใดได้ลูกน้องดีก็ดีไปครับ แต่ได้ลูกน้องบ่ดีก็ต้อง recheck บ่อยๆครับคอยตรวจสอบครับ นี่คือปัญหาที่มาเล่าสู่กันฟังแม่นว่าสิมาเว้าแต่เรื่องดี แมคโครได้มื้อเท่านั้นเท่านี้รถดำเท่านั้นเท่านี้ผู้ประกอบอาชีพมีรายได้หาเงินคล่อง ไอ้ตรงนี้คนเว้าหลายแล้วครับ เอาเว้าในสิ่งที่ เขาต้องพบต้องพ้อและ บางคนเขาเจ้าบ่รู้นะครับก็ผู้ใดรู้ก็ บ่ ก้าวล่วงครับก็ ถ้าผมบ่ผิดบ่ถูกตรงไหนก็ คอมเมนต์ได้ครับผมติติงคอมเมนต์ได้ อันนี้ผมก็เอาจากหน้างานประสบการณ์มาคุยสู่ฟังครับ มาคุยสู่ฟัง ปัญหาต่อมาครับ ปัญหาต่อมา โอ้ แมคโครคือว่าเถ้าแก่ดินคือปัญหาหลายแท้ ปัญหาต่อมาคือ คนขับแมคโครครับ ถามว่าขับเป็นขับได้มันต่างกันนะครับพี่น้อง สิให้คนขับดีฝีมือนี่หายากนะครับ หายาก เอ้า คือว่า เอ้า มันคือสิมีปัญหา มีครับ ปัญหาคือหยัง หนึ่ง เถ้าแก่แล้วครับ ต้องเอาใจครับ ต้องเอาใจเขาครับ อันนี้แหละครับ ปัญหาอุปสรรคที่คนที่จะออกรถนะครับ เถ้าแก่ต้องพบต้องพ้อครับ ปัญหาหลักก็คือคนขับนะครับ ที่เฮาต้องเอาใจเขาละ ว่าไงภาษาบ้านเฮาเอิ้นง้อเขาละครับ ว่าคนขับแมคโคร คนที่ขับดี ขับเป็น ดูแลรถดี มันหายากครับพี่น้อง กะว่าแม่นว่าจะเอาแต่เรื่องด้านดีมาคุยกัน ด้านดีนี่ คนเว้าหลายแล้วครับ มีคนรีวิวไปหลายแล้ว ผมก็มาแนะนำหรือมาเว้าสู่กันฟังในเรื่องปัญหาอุปสรรคที่เถ้าแก่แมคโครต้องพบต้องพ้อครับ กะมีหยังกะมาอัปเดตถ่ายทอดให้พี่น้องฟังเรื่อยๆครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง มีหยังกะสิถ่ายทอดให้พี่น้องฟังเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ